สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับยามเช้า สวัสดีครับยามเช้า วันนี้ ใส่บาตรมาเรียบร้อยแล้วครับ พระมาสององค์ตามปกตินะครับ พระมาสององค์ แต่วันนี้ญาติญาติธรรมก็ไม่ได้มานะครับ ก็ใส่ ใส่อยู่คนเดียวนะครับ ใส่อยู่คนเดียวนะครับ ใส่อยู่คนเดียว ก็ก็ไม่เป็นไรเรา เราคนเดียวเราก็ ก็ก็ทำบุญได้นะครับทำบุญได้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก อ่า ฝนตกหนักหนาเม็ดทีเดียวนะครับ หนาเม็ดทีเดียวนะครับ อ่าเข้าไปดู ในในในท้องร่องสวนแล้ว ปรากฏว่า วันนี้ก็คงยังหว่านข้าวไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ฝนตก แล้วก็ไม่สามารถจะหว่านแล้วคลาดได้ ว่าคลาดคลาดได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรออีกอาจจะเป็น อีกวันสองวันนะครับพอแห้งแล้วค่อย ค่อยไถใหม่พอไถใหม่ตอนนี้หว่านเลยหว่านเลยแล้ว ใช้คลาดกลบ เลยมันก็จะได้ผล วันนี้ก็ ก็คงจะต้องรออีกนะครับ มีอะไรที่จะต้องรอกันเสมอเสมอนะครับ อ่า ก็ก็ฝากอ่า ท่านไว้เดี๋ยวมีอะไรคุยสักเล็กๆน้อยๆนะครับคุยสักเล็กๆเล็กๆน้อยๆ อ่า เมื่อวานนี้ อ่าก็ ก็อ่าฝนก็ก็ตกมาพอสมควรแต่กลางวันไม่ตกเลยกลางวันเย็นสบายแต่วันนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยก็เย็นสบายนะครับ ตื่นเช้ามาที่ที่ฟาร์มเนี่ยที่ค้ำคูณฟาร์มเนี่ยหรือ ค้ำคูณฟาร์มนะครับต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ช่องค้ำคูณนะครับตรงนี้คือเป็นที่ ที่ของค้ำคูณฟาร์มนะครับ อ่าฟาร์มเนี่ยมันมีทั้ง ฟาร์มวัว และฟาร์มอ่าอินทผลัมนะครับมันก็อยู่ในค้ำคูณฟาร์มทั้งหมดที่ค้ำคูณฟาร์มเนี่ย อ่า <coughs> อุณหภูมิอุณหภูมิ เย็นสบายครับ นี่เป็นนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้ผมไม่อยากไปอยู่ที่อื่นตื่นมาปุ๊บเนี่ยตอนเช้าเนี่ยอากาศโปร่งมากอากาศไม่เรียกว่าสกปรกไม่มี มีไอ้ pollution ไม่มีมีแต่อากาศสดชื่น ด้วยอุณหภูมิยี่สิบห้าองศานะครับยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับก็อยู่เย็นสบายสบายอ่าแต่เราแต่เราไม่ได้ไม่ได้ อ่าเหมือนอ่า คนอื่นๆนะครับเย็นสบายนี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะนอนสบาย เราก็ตื่นมา ตีสามปกติของเรานะครับ อ่าตื่นมาตีสามก็ อ่าล้างหน้าล้างตา อ่าแต่งตัวขัดสีฉวีวรรณเสร็จก็ อ่าสวดมนต์ เมื่อเช้านี้ก่อนก่อนอ่าสวดมนต์ ก็ทะลึ่งพอสมควรนะครับเปิดเข้าไปดูในอ่า YouTube เห็นเขาไลฟ์สด ก็ <laughs> ก็ทะลึ่งเหมือนกัน เข้าไปกด อ่าเข้าไปกดทักทายเขาอยู่สองคนแล้วก็รีบออก เดี๋ยวจิตจะตกไปมากกว่านั้นนะครับถ้าจิตจะตกไปมากกว่านั้นแล้ว ไม่ได้สวดมนต์เหมือนกันนะครับก็ก็ก็บอกกับท่านว่าคนแก่ก็ทะลึ่งเป็นนะครับ อ่าก็ต้องยับยั้งชั่งใจเพราะว่าเราก็อยากไปดูว่า เอ่อมีคนเขาทำอะไรกันไหมตีสามนี่ตื่นขึ้นมาไลฟ์สดกันไหมมีแล้วครับตีสาม อ่าถ้าไปคุยเขาเขาจะตอบเราเล่นๆว่าไอ้ที่ไลฟ์สดตีสามเนี่ยอ่อยเหยื่อเท้าจางอ่าอ่อยเหยื่อเท้าจากชาวต่างชาติ เขากำลังเขากำลัง เย็นกำลังเย็นเย็นกำลังนั่งพักผ่อนกันกำลังจะนั่งกันกำลังจะกินข้าวกำลังจะเนี่ย แต่บ้านเราก็เพิ่งจะตื่นกันอย่างเงี้ยนะครับ อ่าพอผมคุยติดต่อกับน้องสาวก็ใช้เวลาประมาณเนี้ยใช้เวลาประมาณเนี้ย อ่าก็ก็น้องสาวที่อยู่ที่ อ่าอเมริกานะครับก็ก็ทักทายเราประมาณนี้ละ นะครับเราก็ เราก็ อ่าทะลึ่งเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นความผิดอะไรทักทายทักทายคนอ่าคนหนึ่งที่เราต้องการจะทัก พออีกคนหนึ่งเขาเห็นเราทักพอเห็นชื่อเราปุ๊บเขาก็กดมาทักเราให้ขั้นเราจะไม่ตอบเลยมันก็จะอะไร มันก็จะแลดูไม่ดีนะครับก็เลยทักต่อไปเรารีบปิดเลยทักเสร็จแล้วรีบปิดเลยถ้าไม่รีบปิดเดี๋ยวคนอื่นทักทักกลับไปอีกเราก็ต้องต่อไปอีกก็เลยรีบปิดเลยก็แค่นั้นแหละครับอ่าวันนี้ ขอเชิญชวนอ่าสหธรรมิกทั้งหลายนะครับสหธรรมิกทั้งหลายเพื่อนอ่าเพื่อนแฟนคลับทั้งหลายแล้วก็พี่น้องขอมาร่วม อ่าอนุโมทนาหยาดน้ำส่งให้ไปถึงญาติพี่น้องผู้วายชนแล้วก็เจ้าเจ้าที่เจ้าทางเทวดาภูมิภูมิเทวดาท้าวภูมิเทวดาที่รักษาสถานนี้ที่นี้ก็ขอให้รับส่วนกุศลโดยทั่วกันนะครับสาธุสาธุ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปชายาคุณุตลาอาจาริยูปกลาจามาตาปิตาตยาตกา ตุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปีจาพรหมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสาจามัจจตา เวริกาปิจตเพตตาตุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมตุขังจาติวิทังเทนตุคิปังปาเตถาโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจากคิปาหังตุลเพเจวะตนุปาทานะเจตนังเยสันตาเนยีนา ธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัตสันตุสัพพตา เยวะยะตาจาโตภเวภเวอุทุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิยามหีนา มาลาลพันตุโนคาสังกาตุนจาวิเยตุเมพุทธาธิปวโลนาโถธัมโมนาโถอุตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาข้าพเจ้าขอที่ส่วนส่วนบุญกุศลที่ได้กระทำมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลาย สาธรรมิกทั้งหลาย ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย และพี่น้องเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงมาอนุโมทนาจงมีจงขอให้ทุกท่านจงมาอนุโมทนา ผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้จงเป็นพระปัจจัย ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในวันนี้ขอทุกท่านจงมีความสุขจงมีความสุขจงมีความสุข จงมีความสุขและขอผลบุญกุศลนี้จงเป็นพระปัจจัยนำส่งข้าพเจ้า ให้ถึงซึ่ง ให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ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  สาธุสาธุขอพี่น้องทุกท่านจงได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลโดยทั่วกัน และขอให้มีความสุขความเจริญประกอบอาชีพการงานในแต่ละวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง และขอให้ จะมีครอบครัวก็ขอให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีความสุข มีลูกมีหลานก็ขอให้มีลูกแก้วหลานแก้วมีสามีภรรยาก็ขอให้มีสามีแก้วภรรยาแก้วอยู่กันอย่างเป็นอยู่กันอย่างมีความสุข อ่า อย่าได้ทุกข์ภัยอย่าได้มีทุกข์ภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนเบียนเลยสาธุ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 ขออนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุดังๆสามครั้งนะครับสาธุ สาธุสาธุอ่านี่สาธุตาม ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านบอกไว้นะครับ อ่าเพราะว่าเทวดามาถามถามท่านว่ากล่าวอะไรกัน อ่าท่านครับตอบเทวดาว่ากล่าวอนุโมทนาสาธุดังๆให้ดังยิ่งยิ่งดังยิ่งได้ผลดีเพราะว่าจะได้ดังไปถึงสามโลกท่านว่าอย่างนั้นนะครับ สาธุสาธุนะครับก็วันนี้ก็ อ่าขอทุกคนจงโชคดีรับวันใหม่นะครับ อ่าถ้าใครไปค้าขายก็ขอให้ อ่าค้าขายได้คล่องนะครับ อ่ามีเงินเงิน เงินไหลเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆผู้ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ